เคมา388มาไม่ใช่อีกแล้วมาผม มาตัววายมาเทพเจ้ามาตัววายทองมาครับผม440 โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Fortune God นะครับผม เทพเจ้าครับผมเอาแปะนะครับผม มาผมพบกับจันเรฟเช่นเคยนะครับผมมาเริ่มต้นที่หมุนละ54ไปเลยมาตรงกลางนะครับผม ตรงกลางมาสิงโตมา เพื่อนที่เข้ามารับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผม 2K คิวว่าไง ห้ามไปเหมือน นะครับผมไปเรื่อยๆเท่าไหร่97โดนฟรีทิ้งครับผมสิงโตได้เท่าไหร่162โอเคมา97สิงโตมา โถตัวเคเต็มแผงครับผมได้เท่าไหร่213มาตัวคิวมาเต็มแผง155มาตัวคิวมา174บอลลูนมาครับผม233มาอีก191มาตัวเคมา139สิงโตมาครับผมตัวคิว142บอลลูนมา155มาสิงโตมา152พลุมาครับ210โอเคมา ตัวเอมา113 มาตัวเอ123ไปต่อจะขึ้น 3,000 แล้ว มาเปิดเทอร์โบไปด้วยครับผมนะครับรวดเร็ว อีคิวมา เคมา97มา116มาตัวเคมาเต็มแผงเท่าไหร่113เอาเหนือ194สวยครับผม113มา โตมา โอเค สิงโตมา48โอเคมาครับผม116ตัวเอมา243มา145 204 113มา204มาผมเลทเกมแล้วมา เอาเป็นหมุนละ216ไปเลยไปลุ้นๆไป เลยครับผมมาอีก900มาสูงมาเลยครับอีกที วายมา เทพเจ้าแจกหน่อย ซ้ำครับ มา609มา แจกมาครับผมโอ้โหมา ไปต่อ388 โอเคมา388มาได้เข้าอีกแล้วมาผม มามีตัววายมาเทพเจ้ามามีตัววายทองมาครับผม440หมุนซ้ำอีกหนึ่งที ไปได้แล้วผมโอเคผมขอจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอยู่ที่ 2,623 นะครับผมโอเคไม่ลบมาผมแค่นี้พอนะ โอเคครับผมขอทุกคนเฮงๆใจเยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ